อาการปวดตึงบริเวณหลังส่วนล่างครับ มีหลายท่ามากเลยครับ เป็นท่านั่งไขว่ห้าง ท่านั่งเอนตัวไปด้านใดด้านหนึ่งทำให้สะโพกต้องรับน้ำหนักข้างเดียว หรือว่าท่านั่งแอ่นหลังที่ทำให้ตัวเชิงกรานเราบิดทำให้กล้ามเนื้อหลังต้องเกร็งตัวครับ สามารถรักษาได้ครับด้วยการทำกายภาพบำบัด แต่ก็ต้องทำร่วมกันกับการยืดกล้ามเนื้อ ปรับท่าทางแล้วก็ออกกำลังกายครับ ถ้ามีอาการปวดหลังโดยไม่มีอาการปวดร้าวหรือว่าชา สามารถที่จะเลือกใช้เป็นเครื่องมือ Focus Shockwave ได้ครับ เป็นเครื่องยิงคลื่นกระแทกที่เฉพาะจุดทำให้เอามาใช้คลายจุดกดเจ็บบริเวณหลังส่วนล่างได้ ก็จะคลายความตึงแล้วก็ช่วยให้อาการปวดเราดีขึ้นครับ สามารถใช้ได้ครับ แต่ว่าประสิทธิภาพของแต่ละเครื่องมือก็จะแตกต่างกันออกไป ส่วนข้อดีของตัวโฟกัสนะครับ ก็คือมันเป็นเครื่องที่ลงลึกตรงจุด แล้วก็นิ่มนวลครับ ไม่ระคายเคืองผิว แล้วก็สามารถใช้รักษาได้ทั้งอาการที่อยู่ตื้นแล้วก็ลึกครับ สามารถกลับมาปวดซ้ำได้อีกครับ ถ้าเรายังไม่ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมครับ ฉะนั้นเราก็จะต้องมีการปรับเปลี่ยนท่านั่ง ยืดกล้ามเนื้อแล้วก็ออกกำลังกายต่อเนื่องอย่างสม่ำเสมอด้วยครับ หากท่านใดที่มีอาการปวดตึงบริเวณหลังส่วนล่างนะครับ สามารถเข้ามาปรึกษาได้ที่ Flex Rehab Clinic นะครับ